โอ้โห
หารายได้เสริมจากการเล่น Roblox นะคะ
ที่จริงก็หลายเกมเลยนะ
<laughs> เอา ทำไมมาคนเดียว
ผมเขาทำผมเขาทำ <laughs> ผมมีเขาทำไปแล้ว chapter สาม
ไหนว่าทำอ๋อ
มันอาจจะแบบให้ดาบผมมาไงแล้วก็ไล่ฟันผี
เนี่ย
ก็ฟันซ้ำไง
วิ่งดีกว่าปะ
อย่างนี้มันต้องซ้ำ
แมนแมนแมน
ตรงนี้ตรงนี้นี่นะควรควรจะมี jump scare สุดๆเลยเว้ยแบบผีดึงขาอะไรเงี้ย
เออใช่เพราะมัน กว้างขวางมากเลยแบบน่าจะน่าจะจำสแกร์ได้ง่ายอยู่อะ มันเพลินกับเสียงน้ำ
หรือไม่ก็มีแบบ ผีตัวใหญ่มาเลยแบบบุ้มมาเลย โอ้แมวก็ร้องจังเลยอ้อรูปคางอ่า โอ้
<laughs> อยากมีเสียงในคลิป
เนี่ยเนี่ยไม่รู้ปุ๊บร้อง
ไม่ไหวเลย
<laughs> เฮ้ยทำไมเขา slow motion วะ น่ากลัว
แต่ แต่แต่
กาลครั้งหนึ่งนานหมู่บ้าน
เอา ไม่มีเรื่องราวซะละ
<laughs> ไม่มีไม่มีกลัวไงกลัวหวาดกลัว
อ๋อเหรอ
เอ้ยกลัวนะ
กลัวไปด้วยเลย
<laughs> อย่าแซวฉันอย่าแซวฉัน
<laughs> เอาไปทางไหน
ทางนี้ก่อนเคาะประตู
ดูดิ
ไปมอกมอกมอกก่อนไปเคาะประตู
ใช่ ทางนี้เหรออ๋อใช่ โอ้ย มีเสียงแป๊บ
โอ้ผมเล่นรอบเดียวผมก็จำแผนที่ได้หมดแล้ว มันง่ายเกินไป
โหเสียงคือดังมากอ่ะ มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม
ผมเป็นพวกจำแผนที่ง่ายนะมันเลยง่ายไปหมดเลย
เอ้ยคุณเสียงมันดังมากเลยอะ ถ้าเป็นไปได้อยากรีเสียงมากว่าเออ
君の虜になってしまえばきっと。
มานี่
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ย
สวัสดีครับผมชื่อฟิล์มครับคุณชื่ออะไร
ตกใจ
<laughs> อ่า
นี่นี่นี่
โอเค ผมสับสนไอ้ตัวนี้มากเลยมันจะมีอีกตัวหนึ่งแต่มันไม่มีขีดสองขีดอะ โคตรแย่เลยเด้อ
อ่าผมพยายามจะจำให้มันได้นะฮะ ไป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  แล้วคุณ จะจำมันได้หรือไม่
ได้ผมเป็นผู้ที่เก่งกาจที่สุดในปัตตภีแล้วเชื่อใจผม
เชื่อใจคุณ ตัวอะไรนี่
ไม่ใคร
ตัวอะไรนี่ <laughs> ลืมถือโคมไฟให้ขอโทษ
เดี๋ยวนะผมลืมแล้ว <laughs> จบละ
เอ้ยเผื่อผมจำได้ขอลองหน่อย
หนึ่งสองแล้วก็นี้ What เดี๋ยวมันต้องกดอันไหนอะมันต้องกดไออันนี้เหรอสีแดงเหรอหรือว่ากดสีเขียว
สีเขียวสีเขียวดิ
ใช่เหรอ อ๋อสีแดงคือลบ
เฮ้ยผม ผมจำได้มันจะเป็น ไอตัวเยอะ
ขี
เป็นอันแรก
ใช่
แล้วก็ขีดเหมือนตัวทีเป็นอันที่สองอ่ะ
ที่มันจะมีสองอันไออันสุดท้ายเนี่ยคืออะไรอันนี้เหรอ
แล้วก็
อ้าว
น่าจะเป็นขีดขีดสามขีดป่ะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรวะยังไงอ่ะมันจะพูดว่ายังไงเด
<laughs>
มันว่ายกลับหัวอะ
ไว้กับหัว โวย เดี๋ยวโมโหแล้วกลับไปอีกรอบแม่งเลยกลับไปอีกรอบแม่งเลย
<laughs> แล้วด้วยโอ้ยกดผิด
ตัวสุดท้ายอ่ะลืมตัวสุดท้ายอ่ะ
กด ลองกลับไปดูดิ แต่ก็กลับไปดู
แล้วก็แล้วคราวนี้ลืมก็ลืมกันหมดเลยจบแล้ววีลอส
<laughs> ว่าแต่คนที่โผล่โผล่ไปตุนเห็นไหม
อ๋อ ไอขีดโอ้โห
ไปกับหัว
อะไรวะ แม่งไงก็ก็
<laughs> ไว้กับหัว
<laughs> ด้วยความด้วยความด้วยความไม่ใช่คนญี่ปุ่นเนาะเลยโง่ครับผม
โอ้ไว้กับหัว
มันมีขีดสองขีดกั้นเนี่ยว่ะเออก็เออว่าทำไมถึงลืมอ๋อไอตัวนี้นี่เองไอเชี่ยเอ้ย ทำไมกันทำไมทำไมถึงทำกับฉันได้ล่ะปะโถเอ้ยทำไมถึงทำกับฉันได้ นี่ไง
จะถูกหรืออ่าถูกด้วยอ่าคุณเข้าไปเอาเลย แต่เป็นคนถือโคมไฟให้ไป
ไปก็ได้ <laughs> เราจะไปตีหน้าผีกัน
<laughs> ไม่ได้เราจะตีหน้าผีไม่ได้ต้องเอาไปเอาแฉลงไปงัดไม้ออกนี่
อ๋อนึกว่าไปงัดหน้าผีเลย
มาสวดมนต์ก่อนไหมเนี่ยพระอยู่ตรงนี้เนี่ย
อมิตาพุทธ
พี่อยู่ไหนวะเอาอยู่นู่น <laughs> จำทางผิด
เราต้องไปอมิตาพุทธ เฮ้ย
เฮ้ยข้างหลัง
ไปปล่อยเขาหายใจไป
แห่ ตึง <laughs> ทำไมมันถ่ายตัวได้น่ากลัวขนาดนั้นนะเสียงแบบตึง ทางไหนนะทางนี้ปะ
ไปกัน
เฮ้ย แล้วทำไมไฟผมหายอ๋อไฟมันอ่อน
ทางนี้ก่อนไม่ใช่เหรอ
อะทางนี้เหรออ๋อไม่รู้จำไม่ได้
ใช่ อะไรกันเล่นเมื่อกี้จำไม่ได้แล้วนี่ไงแล้วเราก็ต้องมานี่เลยแปด
The girl in the whisper
แปด แปด แปดเจ็ดสี่เก้าจำได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะไปเถอะอ่ะ ปิดประตูทำไมครับพี่ พี่ครับ พี่ครับ พี่ครับ
ผมว่าแล้วทำไมผมเห็นอะไรมันตึ้งๆอยู่ข้าง
พี่ครับอย่าปิดประตู ผมไม่อยากอยู่คนเดียวพี่ พี่ พี่ เอ้ยมีพี่เป็นเพื่อนใช่ไหมพี่ พี่ครับ พี่ครับ จับตูดหน่อยพี่ครับ
ๆเดี๋ยว แล้วคุณจะออกมายังไง
เนี่ยเขาเปิดประตูให้นี่ไง
โอ้ยใจจะวายอยู่คนเดียวด้วยอยู่ข้างนอกคนเดียวกันเลยอ่านป้ายเนี่ย เอาหายไปไหนแก
ไปไปไปกลับไปที่เดิมกัน
เดี๋ยวแป๊บเดียวหายแป๊บแป๊บ
ว่าจะไปเสียงเพลงมันดังจัง
แป๊บก็หาย รีดิ
ขออนุญาตเบาเสียงนะครับท่านผู้ชม นี่ไง
ถ้าผมกรี๊ดนี่ผมผิดไหม
ไม่เป็นไร
เพราะผมยังไม่ชินกับไอ้ตรง jump scare เท่าไหร่
<laughs> อ้าว อะอะไร
<laughs> ไม่มีการดูดด้วยอ่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น <laughs> จำไม่ได้แล้ว
มันมีไอ้ตัวสูงสูงอ่ะไอ้ตัวสูงที่ใส่หมวกที่เราเจอมันยืนอยู่อ่ะมันพุ่งเข้าหน้า
แปด แปด แปดเจ็ดสี่เก้า เดี๋ยวเดี๋ยวผิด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 
ไม่มี
แปดเจ็ด
ไม่มีการดึงเข้าไปหาด้วยโหโคตรโหดร้าย
เก้า
เย้ นะ เดินเดิน เดินเดินเดิน
อาบน้ำ
คุณอยากโดนผีหลอกไหมฮะ
ไม่อยากเอาไม่เอากลัวแต่ก็โดนหลอกมาหลายทีนะแต่ยังไม่ตกใจเลย <laughs> ไม่ตกใจอ่ะ
มันเล่นมันเล่นจนชินแล้วหรือเปล่า
ไม่รู้อะ
เนี่ย
แต่เกม
เขาบอกว่า หึ
แต่เกมผีนี่ผมก็เล่นมาเยอะ
เขาบอกว่าให้ตามไฟ
โอเคโอเคโอเคตามไฟกัน
ก็ระวังผีหลอกไปตรงนู้นดีกว่า
โอเคผมจะตามคุณผมให้คุณนำแล้วกันตอนคราวนี้ แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ผมโดนผีกระชากไปแล้วก็
ไม่นะ
<laughs> ไม่ต้องสืบเลยผมตายไปแล้ว
ลาก่อนเราพัก stamina ก่อนนะแล้วค่อยไปนะฮะ จะดูทางก่อน คุณเห็นผีบ้างปะคุณได้ปรับความสว่างเห็นผีปะ
นู่นนู่นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นนู่นเขายืนอยู่ตรงนู้น
ผม มองไม่เห็นเลยอะ
ดูดูตามหน้าที่ผมมองนะคุณดูตามหน้าไม่ทันเอาวิ่งไปก่อน
บายบาย
นั่นนะมาอยู่ข้างหน้าเลยคุณมันเดินอยู่น่ะ
ไหนไม่เห็น
น่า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 
ผม ผมมองไม่เห็น
เนี่ยนะคุณดูหน้าผมนะผมตรงนู้นตรงนู้น นั่นนั่นเห็นไหม
เฮ้ยคุณมันมาแล้ว เสียงหัวใจมันเต้น
อยู่ข้างหน้าเราต้น
ผมไปฝั่ง
ข้างไหน
จะไปฝั่งบ้านตรงนู้นอ่ะนั่นน่ะ
วิ่งละไปไปเลย
นั่นน่ะ
เฮ้ยมันตามมาแล้
ไอ้ผีมาผีมา
วจะไปแล้วเว้ย
อ้า อย่าบอกนะเฉียดหลังอ่ะ ผีมันกลัว puzzle
Puzzle
จากการดิ
เขาทำยังไงอันนี้
อ่าลองลองทำทำดูผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อต่อไฟโอ้ปะโถเอ้ยง่ายๆ
ผมขอดูแลดูผีกันผมยังไม่เจอผีเลยเนี่ยหันกลับมาเอาผีหาย
ต่อทำไมไฟวะ ทำไมต้องต่อไฟ
เอามันอาจจะแบบเปิดตู้นี่ไงตู้เย็น
โอ้โห ริวากาตาระคเตคุเร
เอาตรงๆว่าถือมีดไว้ทำอะไรไม่ได้ถือความลง
ฮัชชา ไม่ มันคือดาบไม้ไงคุณมันเป็นดาบสำหรับพิธีไงมันใช้ทำอะไรไม่ได้
อ๋อเออเออผีมาผีมาผีมากลับมากลับมา
แต่ถ้าเป็นในชีวิตจริง แต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงนะผมก็คงจะเอาดาบอันนี้ตีเคกหัวผี
<laughs> ปัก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 
นี่แน่ เดี๋ยวกันดูก่อนเขาอยู่ตรงไหน เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ผมมองไม่เห็นนะ
What มันหายไปไหนวะ
ไหนข้างหลัง ข้างหลังเราเปล่า ไอ้ยตรงนั้นมันเทศาลป่ะน่ะ
ไหนอะ
เนี่ยหลังหลังเราอ่ะหลังเราอ่ะ นี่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  จะมีไฟอยู่ตรงนั้นดวงหนึ่งอ่ะ
ไป <laughs> วิ่งเลยคนกดชิปกดชิปวิ่งเลย
แต่เขาบอกว่าศาลมันจะอยู่ข้างนอกเดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ยทำไมเสียงหัวใจเต้น
<laughs> ดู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 ตามหน้าผม
ศาลมันอยู่ตรงนอกไฟอ่ะมันจะไม่ได้อยู่ในไฟมันจะมีไฟอยู่ข้างนอกอีกดวงหนึ่งแต่ไม่รู้อยู่ฝั่งไหนลืม
แล้วเราก็เลาะขอบเอาไปค่อยๆไปไม่เป็นไรหรอกกลัวทำไมผี ผีเหมือนในนั้นเลย เอเลนเยเกอร์
ไปทางไหนต่อดีอ่ะมันไม่มีไฟไปทางนู้นแล้วอ่ะเราต้องไปทางเนี้ยตรงไปข้างหน้าเนี่ย
งั้นเราก็ไปข้างหน้ากัน หรือไม่เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วก็วิ่งชนผีไปเลย
แล้วก็แอะแล้วก็หาดาบใหม่
นั่นนะโอ้โหดีนะไม่วิ่งไปเมื่อกี้
บอกแล้วมันเดินมา
แต่ผมรู้แล้วศาลเจ้าอยู่ตรงไหนคุณเชื่อปะคุณเชื่อใจผมปะ
เชื่อเรารู้ว่าโชคคุณดี ไปไหนอะ
ตามมาตามมาตามมา
แล้วผมโดนจับฝากดาบด้วยนะ
ไม่หรอกคุณไม่โดนหรอก
<laughs> รวบตัวไปเลยอะรวบตัวไปเลย
นะ คุณเชื่อดิมันอยู่ข้างหน้านู่นน่ะเห็นไหมมันมีไฟอ่อนๆนะเห็นไหม
อ่าฮะไม่เห็น
แล้ว แล้วก็มีผีโง่ๆเดินอยู่ข้างหน้าเรา
ผมปรับไฟมืดเกินไปมองไม่เห็น
อืม โอ้ยเขาเดินกลับมาว่ะ ฮะ
ทำไมเขาจะเอาคุณเลยเมื่อกี้อะ ผมหลีไฟมันเหลือสามดวงมันก็ยังมองไม่เห็นอะไรเลย
กูตามมานะพร้อมนะพร้อมพร้อมพร้อมวิ่ง
อืมนั่น เห็น <laughs>
ตรงนั้นเป็นบ้านที่เราเข้ามา
เฮ้ย stamina stamina stamina
เอาชาร์จ
โอเค
ชาร์จไปก่อนอู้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 
ไหนอะ อ่อนไปดูแล้ว <laughs> ถ้าไปตามผีจริงเหรอไฟอ่อนอยู่ฝั่งนู้นนี่ว่าคุณไป
นี่เชื่อผมเชื่อผม
มาฝั่งนี้ก่อนมาพักตรงนี้ก่อน
ยังไงศาลเจ้า
เย้ เอ๊ะทำไมมันคุ้น
ใช่ใช่คุณเชื่ออ่ะใช่ป่าวะใช่แหละเนี่ย
ๆเอ๊ะทำไมเหมือนทางเหมือนทางที่เราเพิ่งมา
เอาเหรอ อ้าว
เหมือนทางที่เราขับมาเนี่ย
อ่าเยอะจบแล้วกู เราไปทางนี้ต่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผิดพลาดกันได้ เหี้ยอะไร
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วมันคุ้นๆเลยวะ
เอ๊ะทำไมคุณคุณนะ
เดี๋ยวขอรี stamina ก่อนรอด้วย
ตามมาเร็ว
นั่นไงสารใช่ปะ
น่าจะใช่
ใช่ไหมตอบก่อน
ไหนวะไหนคุณกลัวอะไร
ข้างหน้าข้างหน้า
ไหน
stamina มันหมดอ่ะ
ไม่ต้องกลัว
เออ
สวัสดีครับ
โอ้โห
แล้วเสียง
ไอ้เหี้ยถ่ายคลิปอยู่ไอ้สัตว์เลยตกใจหมด
แล้วเสียงคนด้วยเข้ามา
ไอ้เหี้ยเล่นเกมผีอยู่ด้วย
เดี๋ยวนะคะตั้งคติกันนะหนึ่ง
ไอ้สัตว์
สมาคมคนชอบสิ่งลี้ลับทุกท่าน วันนี้กราบสวัสดีเข้าสู่ช่อง
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้
เอ่อ ขอตัวลาก่อนนะครับ
มึงมาเล่นด้วยกันเลยเหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์
คุณครับ
ขอบคุณครับ เอ้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยเดมไม่น่ามาเลยสัตว์
ยเต้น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 
ดิชิ
จบแล้วไอ้เหี้ยเซนกูเหี้ยเซนกูแตก
ดิฉันนายปิติสมปอง วันนี้
เส้นหายหมดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย shut up
โอ้ไม่นะ
ไอ้เหี้ย shut up
นี่เราว่าเราอยู่ฝั่งขวานู่นแน่เลยเดี๋ยวเราค่อยไปแต่เรามาดูตรงนี้กันนี่มันคืออะไร
ไปละไปละ ไปละ นี่คือศาลเจ้าไม่ใช่เหรอเอาดาบ
ไม่ไม่ได
พวกคุณเล่นอะไรกั้น
ไม่ได้
ฉันอยากจะเล่นด้วยขอซีรีเล่นด้วยคน
มาเลย เกมผีไง
มาเล่นดิเข้ามาเล่นดิ
เกมผีไง
เข้ามาเล่นดิ
พวกนายเล่นอะไรกัน
เกมผี
มาเล่นเกม
เกมผีใน Roblox ไงเกมผีใน
ผี
Roblox
อ๋อ
งั้นเราไปนะบายบาย
มันสนุกหรือเปล่าคนใน
<laughs>
Google ได้ใช่ไหม
ได้ได้พิมพ์
มากเลยล่ะ มากเลยมิมิก
อ้าว
มิมิก
สรุปว่ากูต้องถ่ายใหม่ใช่ไหมในสิบสี่นาทีไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับมันก็คือไฮไลท์ส่วนหนึ่งยังไงนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก มันคือความหาส่วน
ครับผมอยากเล่นด้วย
ไอ้เหี้ยจะมาเล่นเกมผีน่ากลัวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเข้ามาเข้ามาอย่างกับโฆษณาชาเจ้ากล้วยอะไรเหี้ยตกใจหมดเลยเหี้ยเซนกูแตก
หนึ่ง ไม่คุณก็ทำเป็น ก็ทำเป็นไอ้นี่ก็ได้ไงเมื่อ มีคนเข้ามาในสายอีกคนหนึ่ง ความหาจึงบังเกิด
ความหาจึงบังเกิด
แล้วคุณจะไปไหน คุณจะไปไหนเราบอกด้วย
พี่ก็มา
คุณคนนอนอยู่ขอเสียงหน่อยครับ
ใคร
ขอเสียงหน่อยครับผม
ไอ้เหี้ย
ขอเสียง
สรุปคลิปกูกลายเป็นคลิปชอเป็นคลิปตลาดสดไปเลยไอ้เหี้ยตอนแรกเปิดมาอย่างดีเลยคลิปผีอย่าสักพักไอ้เหี้ยมาเต็มเลยเย้ยจัดเต็ม
เฮ้ยตัวเองผมผมว่ามันมันอยู่ฝั่งขวาคุณฟีนทำไมทำไมคุณทิ้งผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวปิดไมค์แล้วเดี๋ยวปิดไมค์แล้วสู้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 มามาเพื่อไฮไลท์
ผมหนึ่ง
อะไรวะ
อีกนิดจะร้องไห้แล้วนะ ไปขวาไหมขวานั่นน่ะน่าจะใช่นะเพราะเราไม่เคยไปเลยแล้วก็วิ่งไปสุด
โอเค ไม่ขวาเราไปไปแล้วต้องไปตรงนี้เชื่อผมดิตรงนี้
กาม อ่ะอ่ะตามเซนส์คุณก่อนแล้วกันนะ
รู้สึกว่าจะต้องตัดคลิปไปแล้วที่มันสิบห้านาทีแล้ว
เอ้ยเราไม่ต้องตัดเราก็ทำเป็นเมื่อจุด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 
นี่ไงนี่ไงศาลเจ้า
จุด เฮ้ยนั่นไงศาลเจ้าเจอแล้วเจอแล้วแต่รีบวิ่งมาน้ำหมดมันน้ำหมดแล้วจบแล้ว
ให้ผม
คุณฟิปไปเลย
คุณตามมาเร็วๆมันยังไม่มาผีอ่ะผีมันไม่มาเออ
คุณฟิปไปก่อนเลย อันนี้เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
นี่อันนี้คือเปิดประตูแล้วเหรอ
คุณเก็บดาบดิ เก็บดาบดิเก็บดาบดิเฮ้ย เก็บไม่ได้เหรอ
เก็บไปได้มันไม่ให้เก็บไม่ใช่เหรอ
แสดงว่าประตูเปิดแล้วแหละคุณ
แต่ว่าแต่ว่าคุณคุณเราต้องตัดไปเพียงเท่านี้เพราะมันแดกไปสิบหกนาทีแล้ว
นำผมลืม
อันนี้กับผมได้ถ่ายทอดสดนะคนสองคนที่กำลังเล่นเกมผีอย่างเมามัน
ไอสัตว์กูกำลังจะตัด
ผมนั่นจะผ่านไปแค่
กูกำลังจะจบ part ไอ้เหี้ยกูจะจบ
แค่นักข่าวที่ผ่านมา
part อยู่ไอ้เหี้ยเอ้ยโอเค ไว้มาติดตามกันตอนหน้า
งั้นก็ขาดกดไลค์ เออไม่เอาดีกว่าอย่ากดไลค์นะฮะ dislike แล้วก็ไปแล้วบ๊ายบายครับผม
ไอ้เหี้ย ลาก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า